สวัสดีค่ะ ความหมายของสีดอกกุหลาบแต่ละสีนะคะ สีแดงหมายถึงฉันรักเธอกำลังตกหลุมรักนะคะ สีชมพู ความรักที่กำลังเบ่งบาน งดงามอ่อนโยน หรืออาจหมายถึงให้กำลังใจก็ได้ค่ะ กุหลาบสีขาว รักแท้ รักบริสุทธิ์ จริงใจ ไม่หวังผลตอบแทน กุหลาบสีเหลือง แทนมิตรภาพดีๆระหว่างกันค่ะ หรือมอบให้กับผู้ป่วยเพื่อเป็นกำลังใจก็ได้ค่ะ กุหลาบสีส้ม อบอุ่นอยู่ด้วยแล้วสบายใจ นิยมมอบให้กับบุคคลในครอบครัว กุหลาบสีม่วง สง่างาม มีเสน่ห์ มีความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ กุหลาบสีน้ำเงิน ความรักที่เป็นไปไม่ได้ แต่อย่างไรก็จะยังคงรอ และสุดท้ายกุหลาบสีดำนะคะ หมายถึงรักชั่วนิรันดร์ ไม่มีใครมาแทนที่ได้ค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นความหมายของดอกกุหลาบนะคะ สำหรับวาเลนไทน์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มอบความรักให้ซึ่งกันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ